นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต เถ อะภูสะเถ เอวัง หรายังมรณีบุญทันเต เอ อธิษฐานว่าเออ เราเกิดมาในชาตินี้จนนัก ยากลำเค็ญแค้นเข็ญคนโบราณ เมื่อนางย้อมด้วยน้ำฝาดเช่นนั้นเป็นที่ประจักษ์เรียบร้อยแล้ว ดีไว้ เพื่อความดีนั้นจะได้เป็นอานิสงส์แต่ถ้าท่านทำชั่วทำชั่วด้วยกายท่านก็มีโทษหลายอย่าง มีทั้งเพื่อนฝูงมีทั้งญาติเขาเกลียดเขาชังถือว่าผลทานนี้ จะเป็นเสบียงกรังนะ ขอผลทานท่านนั้นจงสำเร็จจงสำเร็จผลตามความปรารถนาและอานิสงส์ที่ท่านตั้งนี้ เออญาติโยมทุกท่านนะ ใจอย่างนี้ ยกมือสาสาธุ เออแล้วก็เดี๋ยว ถือว่านี่เป็นค่าน้ำค่าไฟนะค่าน้ำค่าไฟการเทศทุกบาททุกสตางค์เป็นค่าน้ำค่าไฟ เพราะวันนี้ใช้ไฟมากใช้น้ำมาก พูด อ้าว ให้ญาติโยมได้เข้าใจ ว่าบางครั้งหลวงพ่อจะถวายสังฆทาน ที่โยมทั้งหลายไม่คาดคิดถึงใครก็ตามที่ได้ยินแล้วก็ยังงงอยู่นะแต่เรื่องจริง ตามที่ ให้แม่ธรณี ฝากกุศลไปถึงบรรพบุรุษ วหามุราเทเตติสาครังวัฏตัง มังทิปเมวะสมิจโตปะเพ ปุเรตุสังกปา กันโทปนรโสยะถามณิโชติยโสยะถา
โมสามจบนะลูกนะ แล้วก็ บอก
ดอกไม้ธูปเทียนทองอยู่นะ
บอกที่ครับสามครั้งครับ ครั้งที่หนึ่งขึ้นมาเลี้ยวซ้าย ครั้งที่สองขึ้นมาเลี้ยวซ้าย ครั้งที่สาม ลงไปรับน้ำมนต์จากพระเดชพระคุณหลวงพี่ด้านล่าง แล้วภาวนาพระคาถาของคุณท่านเดินขึ้นมาสู่ด้านหน้าของพระอุโบสถด้วยกันไปเลยครับอยู่ใกล้ๆกัน
หรือว่าจะไปที่กุฏิหลวงพ่อวัดสังทองรจนาธิดาบางทีก็อยู่
ไม่เป็นไรครับทุกท่านเชิญเลยครับ ครับครับขออนุญาตเลยครับไม่เป็นไรครับนี้ครับนะจะเติมน้ำมันตะเกียงด้วยตรงนี้ ขอบคุณทุกทุกท่านครับเลยเข้ามาแล้วจะเอาไปนะครับทางของคุณท่านขอบคุณครับ ขอบคุณครับหลวงพ่อ ก็ขอเชิญทุกท่านครับนะทำบุญตามกำลังศรัทธาของทุกทุกท่านครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้ที่อยู่บนพระอุโบสถ ได้ขอให้ ขอบคุณครับ
จะได้รับวัตถุมงคลนะแล้วโยมแบ่งแบ่งแบ่งอ่าให้รจนาว่ามีพระสังทองตอนที่สามสตรีสตรีว่าไป นะทำธุรกิจกันบ้านอย่าง ไม่ใช่นิยายทวงที่
ขอให้ วิญญาณเข้าฝันให้ให้จิต นางเจริญให้จริงจัง ข้าพเจ้าเป็นแม่ข้าพเจ้าก็ขอ ให้เจ้าเงาะ
ทราบ ทราบได้ยังไง
อ๋อ อ๋อคณะผู้สูงอายุจากนครราชสีมา จะสัมผัสกับตรงการลอดโบสถ์นั้นได้ไหมหลวงพ่อหลวงพ่อท่านท่านก็จะบอกว่าโยมมีกรรม เราต้องไป ขอเข้ามาเจ้ากรรมแล้วก็สร้าง ทำบุญให้เขาถวายสังฆทานให้เขาแล้วก็ลองมารอดใหม่ที่รอดได้ ครับ ก็ ก็เลยเลื่อมใสท่านก็ ก็เลยเลื่อมใสท่านก็เลยนำญาติโยมมา ตามหนังสือเนี่ยก่อนจะมาก็โทรศัพท์ติดต่อ คุณนุเป็นคนรับสาย คุณคุณพูดเลยคุณพูดเลย
ได้มีบารมีได้มาที่นี่ นับว่าโชคดีที่หนึ่งเลยแหละ
ค่ะ กาญจนามาทำบุญที่วัดนี้เป็นไงบ้างคะ
ดีมากค่ะ ทำให้มีความสุข <chuckles> ค่ะ
แล้วมาอีกไหมคะ
ค่ะ ตั้งใจว่าจะมาอีก
ทุกคนก็รู้สึกปลื้มครับ แล้วก็เลื่อมใสใน ดูไปดูในรูปได้นะครับเป็นปรากฏเป็นเป็น ถ้าท่านมานะครับองค์จตุคามรามเทพมามาหลวงพ่อสายยังบอกว่าโอ้ โยมนี่ เรียกว่าโอ้อ่าอ่าออกปรากฏมาในในกล้องวิดีโอน่ะได้โอ้ยหลวงพ่อก็โอ้ยเนี่ย อ่าจตุคามรามเทพเสด็จมา หลวงพ่อ
ยอมรับซึ่งทางหลวงพ่อสายเนี่ยมีการออกทางทีวีทั้งช่องสิบเอ็ดช่องห้าเป็นประจำประชาชนที่มาทัวร์ขอสมกรเนี่ยจะรู้จากการสื่อของ สื่อทางโทรทัศน์หรือสื่อจากประชาสัมพันธ์ก็จะมีดาราเป็นจำนวนมากที่มาออกรายการ แล้วก็ ผู้ใช้บริการหรือลูกทัวร์เนี่ยก็จะติด เกี่ยวกับการที่มาไหว้พระและมาลอดโบสถ์ที่นี่เป็นจำนวนมากครับ